ครับผมเช้าวันนี้ น้ำเริ่มเขียวแล้วนะ ตอนนี้หกโมงห้าสิบนาทีนะครับผม ระดับน้ำกำลังขึ้นสูงสุดในรอบเช้า สามจุดสาม เมตรตอนหนึ่งโมงครึ่ง หนึ่งโมงสามสิบแปดนาทีแล้วก็จะลงมาช่วงประมาณบ่ายสอง วันนี้เราไม่กะมาเปียกนะ เพราะฉะนั้น เอา เริ่มเปียกแล้ว เริ่มได้รับอานิสงส์จากน้ำแล้ว แต่เดี๋ยวจะ ไปหาที่นั่งดื่มกาแฟไม่ใช่กาแฟวันนี้ ได้แลคตาซอยมา ดูดิช่วงนี้ลมมาแบบ มันก็พัดพาขยะมาในยามเช้า ขยะมันมาจาก ปากอ่าวไทยบ้าง ที่สะสมอยู่ในท้องทะเลบ้างตรงนี้มันเป็นถ้าดูจาก Google อ่ะมันเป็นมุมโค้งมุม มุมที่รับขยะพอดีอ่ะ ดูดิน้ำวันนี้ดูแบบโอ้โหน่ากลัวมากเลยเนี่ยน้ำไม่นี่เลย น้ำไม่น่าเล่นเลยนะวันนี้ ดูเช้านี้ มีคนมาช่วยเก็บขยะด้วยเหรอ เดี๋ยวสายๆจะมีเทศบาลมาเก็บขยะนะครับผมช่วงนี้มาก็ต้อง ก็ต้องทำใจ ดูสิไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้เลยเนี่ย มันเป็นช่วงที่ขยะถูกพัดพามา มรสุมตะวันตก เฉียงใต้ มันเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับผม มีลมไหมครับมีครับผมนี่เห็นไหม ลมเบาๆพระพระอาทิตย์ยังแบบ มันกลมแบบแปลกๆเลยนะเพราะว่ามันฝุ่นน่าจะเยอะมันไม่เปล่งรัศมี มันกลายเป็นฝุ่นปกคลุมไปหมดเลยนะ กะว่าจะ มานั่งชิวๆกินกาแฟ <laughs> เออกินเล็กตะซอยนั่นเนี่ย แต่ไม่น่า มีที่นั่ง ดูดิน้ำมันเขียวครักเลยนะ แล้วมันก็พัดพาขยะจากหลากหลายที่มานะครับในเช้านี้ แต่เดี๋ยวสายๆเทศบาลเขาก็จะเก็บกวาดกันมานะแต่ต้องเก็บกวาดทุกวันดูดิ มีทุกอย่างนะครับบนท้องทะเลที่สะสมหมักหมมหมักหมมอยู่ครับมีช่วง หนึ่งน้ำทะเลเป็นชาเขียวเลยใช่แล้ว ช่วงนั้นเขาเป็นเรียกเป็นแพลงตอนบลูมนะใกล้ถึงแล้วล่ะ มันจะมาเป็นฤดูของมันแหละแพลงตอนบลูม จะไปดูในท้องทะเลนี่จะเป็นเหมือนกับว่าจะมีเป็น คลื่นเป็นฟองเป็น แพลงตอนมันเกิดเยอะมัน ออกซิเจนไม่พอมันก็มันก็ตายมันก็กลายเป็นสีเขียว จะเป็นช่วงหนึ่งช่วงแรกๆที่เราย้ายมาที่ บางแสน ก็คือช่วงนั้นแหละช่วงแพลงตอนบูม ดูบรรยากาศมันไม่สดชื่นเท่าไหร่นะกลับไปแถวแหลมแท่นบ้านเราดีกว่าเห็นไหมโซนนี้เขาจะเขียนว่าห้ามตกปลาบริเวณนี้ เนี่ยขนาดพระอาทิตย์ที่โผล่พ้นขอบฟ้ามา มันดูแปลกๆไหมมันดูเหมือนว่าแสงมันฉายแบบจะไม่ผ่านม่านหมอกอะ ม่านหมอก พี เอ็ม สองจุดห้า ดูดิโซนนี้ โซนนี้ถ้าเป็นช่วงลอยกระทงนะกระทงจะอยู่เกลือดกาดเกลื่อนเลย โอ้โหดูน้ำ เดี๋ยวลองไปดูโซนนี้ โลกเรานี้ช่างเปลี่ยนไปอย่างมหาศาล หากผู้คนมัวแต่ เบิกบาน ไม่มาช่วยกัน ทะเลคงจะม้วยมาลายได้ป่ะ <laughs> ไปน้ำขุ่นๆนะครับผม ในโซนนี้ผมว่าเนี่ยขนาดโซนนี้นะผมว่าน้ำมันยังดีอยู่นะโซนเนี้ยพอ พอจะดีกว่าโซนหาดบางแสนเพราะว่ามันเป็น พื้นมันเป็นหินเป็นกรวดมากกว่าแต่โซนหาดบางแสนนี่มันเป็นทรายผสม กับโคลนอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าความ ขุ่นของมันก็ตามมาจนถึงโซนนี้เลย เห็นไหมเช้านี้ก็ยังมีผู้คนที่แบบ ตกปงตกปลาอะไรกันอยู่ พี่ๆชาวตกปลาเขาจะมาอยู่โซนนี้กัน โซนหลังสวนสาธารณะตรงแหลมแท่นนี้นะครับผมมันเป็นอาคารเก่าอาคารเฉลิมพระเกียรติ ที่พังลงมาแล้วอ่ะ ไม่รู้ไปเสียงเข้าหรือเปล่านะแต่ผมจะ เดินไปแบบช้าๆแบบไม่เกรงกลัวคลื่น ลองดูดิว่าผมจะเปียกไหม จะไปถึงนั้นจะกินนี่ให้หมด คลื่นแค่นี้ ไม่คลนา ครับผมก็ผมก็จะพาเดินดูท้องทะเลในทุกเช้าเย็นนะครับผมสำหรับโซนบางแสนแหลมแท่น หาดวอนภา วันนี้เราก็มาในช่วงเช้าที่น้ำใกล้ขึ้นในจุดสูงสุดแล้วนะตอนนี้ถ้าขึ้นสูงสุดช่วงเช้านี้ก็ สามจุดสาม เมตรตอน เจ็ดโมงสามสิบแปด นาทีแล้วก็จะลงมาช่วงบ่าย แล้วจะขึ้นไปอีกทีหนึ่งช่วงเย็นนะครับผม มันไม่กล้าซัดเราฮะ ก็ วันนี้ใครมาบางแสนนี่คงต้องเจอกับ ท้องทะเลที่กาดเกลี้ยวอยู่นะครับผม น้ำมันเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวานช่วงช่วงเช้านี่แหละผมว่าน่าจะมาตั้งแต่กลางคืนแหละช่วงน้ำน้ำลงแล้วก็ขึ้นแล้วลอกที่สอง ใครมาช่วงนี้ก็ ทำใจหน่อยนะครับผมเพราะจะได้เห็นขยะเยอะแยะมากมายเลย พร้อมกับน้ำที่ไม่ค่อยสวยนัก คลื่นแรงมาก แบตชาร์จเต็มหรือเปล่าคะเออแบตผมใกล้หมดแล้วนี่หว่า ไม่เป็นไร แบตหมดเราก็หมดไปก็ ดูสิโซนนี้ขยะก็พัดพามาอยากไปจังเลยค่ะ ดูดิน้ำช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับมันโหดไหมเนี่ย โหดนะ แต่ใครตกปลาก็ยังคงตกได้อยู่มั้งแต่ไม่รู้ปลาอะไรเข้าบ้างแต่ว่าเห็นบอกว่าคลื่นน้ำอย่างนี้มันจะมีปลาพวกอะไรนะปลาหมึกอะ วิวน่านั่งต้องตอนเย็นนิดหน่อยก็จะดูดีกว่านี้ครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกอะช่วงนี้ก็คือ มันค่อนข้างน้ำขุ่นมาแล้วดูดิพระอาทิตย์โผล่มาแล้วมันยัง ไม่เปล่งรัศมีลอดผ่านฝุ่น พี เอ็ม มาได้เลยนะเนี่ย ดูฝุ่น พี เอ็ม ขมุกขมัวเหมือนฝนจะตก แต่ว่าไม่น่าใช่เมื่อวานผมดูไอ้ รายงานสภาพอากาศนี่มัน สีเหลืองจะเข้าแดงอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นก็คือใครที่เป็นโรคภูมิแพ้เป็นโรคระบบทางเดินหายใจช่วงนี้จะรู้สึกอ่อนไหวกับบรรยากาศสักเล็กน้อยนะ วันนี้เราเลยไม่เดินไปโซนหาดบางแสนเลยเมื่อวานเราเล่นน้ำอยู่ตั้งนานนะเปียกปอนไปทั้งตัวเลยดูสิ แต่โซนนี้ผมว่าน้ำมันยังดูดีขึ้นกว่าโซนหาดบางแสนนิดหน่อยนะ ขยะก็น้อยลงนิดหน่อยเพราะว่ามันเลยเวิ้งเลยอ่าวที่มันเก็บขยะไว้ อะไร เดี๋ยวก็จะพามาดูท้องทะเลในเช้าเย็นเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จากไปพร้อมกับเล็กตาซอย ที่ไม่ใช่สปอนเซอร์ เดี๋ยวเจอกันช่วง ถ้าไม่พระอาทิตย์ตกก็อีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าพอดีเพื่อนผมมาก็เลยต้อง take care ดูแล พวกมันก่อนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม